สวัสดีครับ คลิปนี้มาสั้นๆนะครับกับอุปกรณ์ที่ผมเลือกมาใช้งานตัวนี้เป็นกบเหลาดินสอแบบหมุนนะครับ เป็นเครื่องเหลาดินสอนั่นเอง ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Deli นะครับ เป็นสินค้าจากจีน ลองดูเขาเขียนไว้นำเข้า ผลิตที่จีนนะครับ สำหรับสินค้าตัวนี้ผมดูรีวิว แล้วก็ดูวิธีใช้มาแล้ว ใช้งานได้ดี คาดหวังว่าน่าจะใช้งานได้ดีกว่าแบบไฟฟ้านะครับ จริงๆผมก็ดูแบบไฟฟ้ามาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แบบไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นรุ่นที่แถมตัวกบมาด้วย เป็นการเอากบมาหมุนด้วยมอเตอร์นั่นเอง กลัวว่าจะไม่ทนนะครับ ตัวเองก็เลยเลือกแบบนี้มาใช้งานสำหรับแบบนี้นะครับ แพ็คมาดี ตัวนี้เป็นกล่องของเขาเลยนะครับ ก็แกะแน่นหนาดีนะครับ โอเคได้มาแบบนี้ สำหรับตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นแบบใสๆ สามารถดูอุปกรณ์ข้างในได้ ลองสังเกตดูการทำงานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กลไกนะครับจะมีฟันเฟืองที่เอาไว้คอยหมุนกัดเนื้อดินสอนะครับ ตัวนี้น่าจะคมนะ ดีกว่าแบบคมเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นคมกัดหมุนไปเรื่อยๆ ยี่ห้อ Deli Number การผลิตนะครับ ลองสังเกตดูกลไกแล้วก็เฟืองแล้วน่าจะทนดีนะครับ เฟืองคมใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวหนีบ ดึงออกได้เลยนะครับ ไม่ต้องหมุนนะ ถ้าเกิดเราเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ โอเคตึงแล้ว เราอยากจะดึงก็ดึงได้ เนื่องจากว่าจะเป็นแค่ตัวลูกยางเท่านั้นเองนะครับ หลายๆคนไม่กล้าดึงนะครับ หลายๆคนจะใช้วิธีหมุนเข้าแล้วก็หมุนออก หมุนเข้าแล้วหมุนออก ไม่จำเป็น คุณเสียบเข้าไปให้สุดแล้วก็หมุนแบบนี้นะครับ หมุนจนรู้สึกว่ามันตึงๆมือแน่นดีนะครับ แล้วก็ดึงออกมาได้เลย เนี่ยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ จะได้แนว slope จริงๆก็หมุนอีกนิดนึงนะครับ จะรู้สึกว่าเบามือนะครับ แล้วค่อยหมุนออก เนี่ย สังเกตตรงนี้เขาจะ slope สวยนะครับ แล้วก็ ลงตัวมากๆเลย ลองอีกตัวเนี่ยนะครับ ลองสังเกตดู ตอนนี้ก็ กุดแล้วนะครับ เสียบให้แน่น เราก็หมุน 1 2 3 4 5 ประมาณ 5 รอบนะครับ แล้วก็ดึงออกมา โอเคไหม ประมาณนี้เองเนี่ยครับ อีกแท่งหนึ่งครับ แท่งนี้ก็กุดแล้วนะครับ เสียบเข้าไปให้แน่น แล้วก็หมุน 1 2 3 4 5 โดยประมาณนะครับ แล้วก็ดึงออกมา นี่นะครับ สวยเลย แล้วก็ตรงปลายก็พอดีครับ ประมาณนี้ ผมใช้วิธีต่อนะครับ ตัวนี้ผมต่อให้มันยาวขึ้นจากที่มันกุดแล้วต่อให้ยาวขึ้นก็ สุดท้ายตัวนี้น่าจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ สุดระยะแล้วคงต้องใช้วิธีอื่นนะครับ พอยาวขึ้นแบบนี้มันจับถนัดมือดี อีกแท่งนะครับ อันนี้คือหัวกุดแล้วนะ เสียบลงไปให้แน่นนะครับ แล้วก็ 1 2 3 4 5 ลองเอามาดูก่อนว่าระยะเป็นยังไงบ้าง โอเค น่าจะได้แล้ว อีกนิดนึงครับ พอตึงๆมือจะเป็นช่วงแรกแต่พอแหลมสนิทแล้วเนี่ยแบบแหลมแบบเนี้ยมันจะเบามือนะครับหมุนจะง่ายๆหลวมๆก็ถือว่าคมได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะเครื่องนี้ก็โอเคดีลองสังเกตดูด้านล่างนะครับด้านล่างเนี่ยจะมีขี้แบบนี้เป็นขี้กบนะครับ ก็เอาไปเทในการเอาไปเทก็ง่ายๆสั่นนิดนึงถอดออกมานะครับ นี่นะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนี่กลไกข้างในนะครับแล้วส่วนเศษนะครับก็จะเป็นขุยๆแบบเนี้ยเอาไปเททิ้งได้เลยนะครับแล้วค่อยมาเสียบเข้าไปใหม่ ง่ายๆใครก็ใช้ได้นะครับก็เอามาแนะนำผมซื้อมาให้ที่บ้านใช้ก็เบื้องต้นรู้สึกว่าใช้งานได้ดีนะครับได้ออกกำลังแขนด้วยไม่ใช่แบบจิ้มแล้วก็หมุนแล้วก็จบประมาณนี้อันนั้นก็สนุกดีแต่ว่ามันอาจจะไม่ทนนะผมมองว่าแบบเนี้ยทนกว่าเนื่องจากว่าคมแบบเนี้ยเป็นกัดไม้นะครับน่าจะออกแบบมาได้คมแน่ๆแต่ว่ากบเหลาดินสอที่แบบไฟฟ้าเนี่ยเขาจะเป็นตัวกบธรรมดานี่แหละเอาไปใส่มอเตอร์แล้วหมุนๆปกติแล้วคมก็หมดนะครับแบบนี้ทนทานแน่ๆประมาณ160 บาทสามารถสั่งซื้อได้เลยตามลิงก์ใต้คลิปผมใส่ลิงก์ไว้ให้เช่นเดิมนะครับหรือว่า search ตามร้านค้าออนไลน์ก็ได้มีขายแน่ๆแต่ผมซื้อจาก Official ร้านของเขาเองเวลามีโปรโมชั่นจะเหลือประมาณ160 บาทนะครับก็เอามาฝากเท่านี้ถ้าเกิดใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ